สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมการสำหรับการเคลื่อนที่แนวตรงกันนะคะ เรามาดูเรื่องแรกนะคะ กรณีของการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวก่อนเลยค่ะ เราจะได้ว่าวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะคะวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นแนวตรงจะไม่มีการกลับทิศด้วยดังนั้นความเร่งจะมีค่าเป็นศูนย์ค่ะเราจะใช้สมการ VAV นะคะหรือ Vx เท่ากับ delta x ส่วนด้วย delta t ซึ่ง v ก็คือความเร็วที่คงตัวนั่นเอง delta x ก็คือการกระจัดนะคะ delta t ก็คือเวลาค่ะ โดยที่ delta x นะคะหาได้จาก xf ลบด้วย xi นะคะ xf ก็คือตำแหน่งการกระจัดสุดท้ายลบด้วย xi คือการกระจัดตอนต้นค่ะ ตัวอย่างนะคะอนุภาคหนึ่งเคลื่อนที่ไปตามแกน x ทางขวามือด้วยความเร็วคงตัว ที่ระยะ 3 เมตรต่อวินาทีเมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาทีวัตถุจะอยู่ที่ตำแหน่งใดถ้าจุดเริ่มต้นของวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งอ้างอิง x เท่ากับบวก 5 เมตร เรามาดูวิธีทำนะคะ ขั้นแรกเลยนักเรียนมาวิเคราะห์ตัวแปรก่อน ตัวแปรแรกนะคะก็คือความเร็วคงตัว 3 เมตรต่อวินาทีก็คือ Vx ตัวแปรต่อไป t ก็คือ 5 วินาทีนะคะเวลาเท่ากับ 5 วินาทีส่วนจุดเริ่มต้นที่ตำแหน่งอ้างอิงก็เป็น xi เท่ากับบวก 5 เมตรค่ะเรามาหา xf ก็คือการกระจัดที่ตำแหน่งสุดท้ายกันจะได้ว่า delta x เท่ากับ vx คูณด้วย delta t แทนค่า vx ด้วย 3 delta t คือ 5 3 5 ได้ 15 นะคะเพราะฉะนั้นจากสมการ delta x เท่ากับ xf ลบด้วย xi เราแทนค่าค่ะ xf จะได้ว่า 15 บวกด้วย 5 ค่ะได้เท่ากับ 20 ในกรณีที่ 2 นะคะกรณีสมการการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวค่ะก่อนอื่นเรามาพิสูจน์สูตรก่อนนะคะจากกราฟเราจะพบว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนะคะโดยมีความเร็วต้นเท่ากับ u ความเร็วปลายอยู่ที่ v นะคะ เราก็จะได้ว่าความเร่งเฉลี่ยเนี่ยจะมีค่าเท่ากับผลต่างของความเร็วหารด้วยเวลาค่ะเราก็แบ่งเป็นตัวแปรนะคะได้เท่ากับ a เท่ากับ v ลบ u ส่วน t ค่ะ จัดรูปโดยนำ t ไปคูณกับ a นะคะแล้วย้ายข้างนะคะจะได้ v เท่ากับ u บวก at เป็นสมการที่ 1 ค่ะ โดยกำหนดให้ v คือความเร็วปลาย u คือความเร็วต้น a คือความเร่ง และตัวแปรต่อไปที่เราจะได้ศึกษากันก็คือ s คือการกระจัดนะคะ โดยเริ่มจากสมการคือความเร็วเฉลี่ยเท่ากับ u บวก v ความเร็วต้นบวกความเร็วปลายหารด้วย2ค่ะ และการกระจัดจะมีค่าเท่ากับความเร็วเฉลี่ยคูณกับเวลาค่ะ เราก็จะได้ว่า เราแทนความเร็วเฉลี่ยด้วยความเร็ว u บวก v ส่วน2คูณด้วยเวลา t เพราะฉะนั้นจึงได้สมการของการกระจัด สมการที่2นะคะ s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณด้วย t ค่ะ เรามาแทนค่า v เท่ากับ u บวก at ลงในสมการ s นะคะ เราก็จะได้ว่า s เท่ากับ u แทน v ด้วย u บวก at หาร2คูณด้วย t นะคะ เราจะได้สมการจัดพจน์สมัยนะคะ ก็จะได้เป็น s เท่ากับ 2ut ส่วน2บวกกับ at กำลัง2ส่วน2ก็จะได้สมการการเคลื่อนที่สมการที่3นะคะ ก็คือ s เท่ากับ ut บวก 1ส่วน2 at กำลัง2 s ก็คือสมการที่ใช้สำหรับหาการกระจัด u คือความเร็วต้น คูณกับ t คือเวลา บวกด้วยเศษ1ส่วน2คูณกับ a คือความเร่ง t ก็คือเวลายกกำลัง2นั่นเอง ต่อไปค่ะ จากสมการนี้นะคะ s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t เราแทน t ด้วย v ลบ u ส่วน a ลงในสมการแรก ก็จะได้ว่า s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณด้วย u ลบ v ส่วน a ค่ะ แทนค่าลงไปแล้วก็คูณสมการกำลังสองได้ลบ u กำลังสองบวก uv บวก v กำลังสองลบ uv หารด้วย 2a ค่ะ จากสมการนี้จะจัดพจน์สมัยนะคะ ก็จะได้สมการที่ 4 ของการเคลื่อนที่แนวตรงคือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as โดยที่ v ก็คือความเร็วปลาย u ก็คือความเร็วต้น a คือความเร่ง s ก็คือการกระจัด เรามาสรุปสมการการเคลื่อนที่แนวตรงกรณีความเร่งคงที่กันนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สูตรด้วยกัน สูตรแรก v เท่ากับ u บวก at อันนี้ใช้สำหรับกรณีที่เราไม่ทราบระยะทาง สมการที่ 2 s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 คูณ t เมื่อเราไม่ทราบความเร่ง สมการที่ 3 s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2กรณีนี้ใช้เมื่อไม่ทราบความเร็วปลาย และสมการที่ 4 คือ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as จะใช้ในกรณีที่เราไม่ทราบเวลาค่ะ หลักการก็คือ ถ้าเราจะใช้คำนวณในแนวระดับนะคะ ความเร่งจะมีค่าเป็นบวกนะคะ ในกรณีที่ความเร็วเพิ่มขึ้น และ 2 ความเร่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความหน่วง ถ้าค่าลบเนี่ยจะเป็นกรณีที่ความเร็วลดลงค่ะ